ครับผมสวัสดีครับผมเนาะ ก็เดี๋ยวเราเดินทาง เดินทางแล้วนะ เฮ้ยรถขวางทางไว้เฮ้ยเอาเอารถไอ้กลับแล้วเหรอ
ครับผมเดี๋ยวกลับก่อนนะพี่นะ
อ่ะจิโก จิโก
เจอกันใหม่นะ
กลับแล้วใช่ไหมอ๋อกลับแล้วนะ
ครับผม ครับ
ตุ๊กกี้กลับแล้วเหรอเอออากาศหน้ามาใหม่นะ
พี่อยู่บ้านเฉยๆก็รู้จักตัดหญ้าบ้างนะ
พี่ฝากบ้าน
<laughs>
หญ้าบ้านพี่มันยาวแล้วนะ
หน่อยนะ
โอ้เอาไว้กิน
โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อ่ะเดี๋ยวเอาโอกาสหน้ามาใหม่นะตุ๊กกี้นะ
โอเคค่ะฝากบ้านหน่อยนะคะ
เออ ไม่ไม่นี่บ้านพี่
ไม่บ้านพี่ซีดโอ้นี่ก็
อ่ะไม่ดูไม่ดูเหรอรถจอดยังไงไม่ดูเหรอรถจอดยังไง
ว่า
อันนี้มันบ้านพี่นะ
ฝากตัดหญ้าหน่อยนะคะ
จะ นี่เราจะกลับแล้วอ่ะเออพี่ก็มาส่งหน้าบ้านนะเนี่ย
ไปไปไหนก็ไปเลย
เอาไป
โอ้โห บรรยากาศแล้วผมเช้าวันนี้ ก็นั่นแหละฮะ
อืม ได้แล้วครับ กลับแล้วนะกลับกลับแล้วแล้วใช่ปะ
ก่อนนะครับ
อ่าโอเคโอเคโชคดี โอเคครับผมเดี๋ยวจะจะเดินทาง เดินทางนะครับ อืม <coughs> เอาเดินทางออกเดินทางได้ <laughs> ไปแล้วไปแล้ว อ้าวแล้วมันนะพี่กลับรถทำไมวะเออไม่งั้นพี่ก็เลี้ยวออกทางโน้นแล้วนะ ดูมันดูมันดูมัน ดูมันดูมัน <laughs> นะครับผมก็ <coughs> กลับ นะครับผมก็กลับช่วงเช้านี้แหละครับผมก็จะได้พาตาทน ไปหาหมอต่อแล้วก็จะเดินทางกลับจำปาดงเลยนะครับผมก็ตอนนี้จิโกก็นำหน้าไปเนาะ เสื้อกระซื้อไม่เบิ้งพี่น้องเอ้ยกางเกงกระซื้อไม่ กางเกงในกระซื้อไม่บัดนี้โอ้ขั้นได้บัดนี้กางเกงในไหม <laughs> กางเกงในใหม่มันไม่คุ้น <laughs> คันหำ นำไปสิ
แล้วไปพี่
ออกจากเมืองก่อน
นะ
ออกพาออกจากเมืองเอาไปทางไหนไปทางไหนออกจากเมือง
ไปเมืองก่อนเหรอ
ออกจากเมืองไปเส้นไหน
นี้ใช่ไหมทางนี้ได้
เออไป <laughs> ก็เข้าเมืองเลยก็ได้นี่หว่าจิโก ก็ไปเส้นเมื่อคืนนี่ แต่ถ้าไปเส้นนั้นก็เส้นที่มาเมื่อวานนี่ก็จำได้อยู่ แต่ว่ามันต้องกลับรถอะ เออว้าย โอ้สาวก่อสร้าง สาวก่อสร้างสาวก่อสร้าง โอ้อันนี้เขากำลังปลูกอ่า ทำบ้านเพิ่มนะครับหมู่บ้านนี้กำลังกำลังทำเพิ่ม เพิ่มขึ้นมานะครับผมเนาะ ก็วันนี้ก็ เดี๋ยวพา เอฟ ซี ไป วัดหนองดงตาลเนาะ เอฟ ซี ไปปะ เออ ก็เดี๋ยวพาตาทนไปหาหมอเสร็จแล้วเราก็จะไป วัดหนองดงตาลนะ วัดหนองดงตาลวัดหนองดงตาล ก็ห่างจากบ้านก็ไม่ไกล นะครับ ต้องกลับไปเอาเสื้อผ้าอีกโอ้ย อุ้ยเสื้อผ้าอยู่ที่หนองแสง อ่ะ ก็นะครับผมเออ สวัสดีตอนเช้าอาจารย์ <laughs> คลิปเช้าคลิปเช้า นะครับผมก็ เดินทางกลับได้นะครับผม นี่ครับจิโกพานำแล้ว มันก็ต้องกลับรถตรงนี้กลับรถตรงนี้ไปออกตรงโน้นถ้าออกตรงนี้ตรงไป นี่ทางที่มาเมื่อคืนนี่มาดูว่าน้ำจะท่วมไหมมาลุ้น <laughs> เมื่อแต่เมื่อคืนนี่มามาเส้นนี้แหละน้ำท่วม อืม ออกไปนี่ก็เลี้ยวขวาได้เลยนี่หว่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผมว่าน้ำจะท่วมไหม นี่แหละครับผมเมื่อคืน เมื่อคืนนี้ก็ มาเส้นนี้แหละเมื่อคืนเนี่ย เมื่อคืนนี้มาเส้นในเอ่อแล้วก็เจอน้องน้องน้ำอยู่แถวนี้แหละเมื่อคืนตรงนี้ฝนตกแล้วน้ำท่วมเลยนะเมื่อคืนนี้นะ เออเนี่ย จำได้ว่าตรงวิ่งเกาะกลางได้ได้เลี้ยวรถกลับ <laughs> แถวนี้แหละที่น้ำท่วมเมื่อคืน เราได้เลี้ยวรถกลับอยู่ โดนโดนน้องน้ำสกัดไว้ ไปไม่ได้เอ้ย ข้างหน้าเป็นภูเขาเหรอทำไมมีหมอก ภูเวียงเหรอ มีหมอก บางๆเออ ข้างหน้านะมีหมอกบางๆไกลๆนู่นนะ แถวนี้แหละครับผมที่เราโดนน้องน้ำสกัดเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้ก็ไปซื้อเสื้อนะครับ ซื้อเสื้อซื้อกางเกงใหม่นะ ซื้อเสื้อซื้อกางเกงใหม่ อ่า ไปไหนวะเนี่ย พาไปไหนอะ พาไปไหนเนี่ย พาไปไหน แล้วทำไมไม่ตรงออกไปนู่นวะ ไปเลี้ยวซ้ายออกนู่นอ่ะ อ๋อ จะพามาเส้นนี้ ไออะไรนะ เส้น มันก็ ออกเส้นรอบเมืองเนาะ อืม อืม ก็สำหรับคลิปนี้ <coughs> ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ผลิตภัณฑ์ของบริษัทมนโอมหอมซับนะครับผมเพื่อสนับสนุนลุงพลป้าแตนให้กำลังใจลุงพลป้าแตนนะครับผมนะ ก็สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของบริษัทมนโอมนะครับผมนะครับ สั่งซื้อในนามของอ่า YouTube ช่องไหนก็ได้เด้อ เอฟ ซี เด้อ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ